ส่วนผสมของไส้เค็มนะคะ สำหรับถั่วเขียวเลาะซีกนะคะ เราล้างให้สะอาดนะคะ ล้างจนกระทั่งน้ำใสเลยนะคะ ประมาณสัก สี่ห้า น้ำอะค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้อย่างน้อย สอง ชั่วโมงนะคะ ถ้าเรามีเวลาน้อยก็สัก สอง ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยๆนะคะ จากนั้นนะคะ พอเราแช่แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปล้างอีกทีนึงนะคะ จนกระทั่งน้ำใสเลยนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำไม่ใสนี้แบบเขาจะเหม็นเขียวได้นะคะ เดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันค่ะ รอ คือให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปนึ่ง เราจะใช้เวลานึ่งนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ เจาะรูไว้ตรงกลางด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ความร้อนเขาพุ่งขึ้นมาได้นะคะ จะได้สุกสม่ำเสมอ พอถั่วของเราสุกนะคะ เราก็จะนำมาบดแบบนี้เลยนะคะ ถ้าบดตอนที่เขาร้อนๆอยู่นี้จะบดง่ายนะคะ เขาจะละเอียด แล้วก็ นึ่งนานๆหน่อยนะคะ ถ้าอยากจะบดง่ายๆ โอเค เนี่ยค่ะ เขาก็จะบดง่ายๆเลย ไม่ต้องไปปั่นนะคะ นี่ก็แช่ไม่นานนะคะ ประมาณ สอง ชั่วโมง แต่ว่านึ่งประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ โอเค ส่วนผสมของไส้เค็มนะคะ เราจะใช้ถั่วเขียวเลาะซีกนะคะ นำไปล้างแล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันนะคะ ในการทำอีกทีหนึ่ง นี้บดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงซอยนะคะ แล้วก็เกลือป่น น้ำมันพืช ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นสามเกลอ กระเทียมรากผักชีพริกไทยนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมนี้เราจะ ลงไว้ใต้คลิปให้นะคะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ พอน้ำมันเราร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่สามเกลอลงไป ผัดให้หอมนะคะ ใช้ไฟอ่อนหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน เราผัดจนกระทั่ง สามเกลอของเราเขาหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมแดงลงไปผัดต่อเลยนะคะ ผัดจนกระทั่งหอมของเราเขาจะสุกนะคะ หอมแดงเราจะสุกก่อน ใช้ไฟอ่อนนะคะ ใช้ไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนนะคะ เราผัดนะคะ จนกระทั่งหอมของเราเขาสุก หอมสุกนี่เขาก็จะออกเป็นสีใสๆนะคะ ปกติเขาจะสีขุ่นๆนะคะ หอมแดง แล้วก็จะได้กลิ่นหอมๆ ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ จะได้สุกไม่ไหม้นะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย โอเค รอให้เขาละลายก่อนนะคะพอน้ำตาลของเราละลายแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ถั่วนะคะ แล้วก็เกลือป่นนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดให้เข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ จะเห็นว่าเขาไม่ติดกระทะแล้วนะคะ ไม่ติดกระทะแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดไฟเลยส่วนผสมของไส้เค็มนะคะ